ผู้ชายใช้ก้อนหินทุบหน้าต่างเล็กๆ ชายสามคนกระโจนเข้ามาทันที สูดอากาศเย็นๆที่หายากข้างนอกอย่างสุดลิ่มที่ประตู ทำไมเครียดจัง ปรากฏว่าทั้งสามคนติดอยู่ในห้องซาวน่า ขณะที่อุณหภูมิในบ้านช่วงนี้สูงถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสแล้ว ด้าน ยิ่งกว่านั้น นอกประตูบ้านยังมีบันไดไม้วางทับเสียชีวิต ไม่สามารถเปิดจากด้านในได้เลย พวกเขารีบตะโกนขอความช่วยเหลือให้หน้าต่างเล็กๆน้อยๆ แต่ข้างนอกกลับไม่มีการเคลื่อนไหวเลย เมื่อเห็นเตาในห้องซาวน่ายังคงให้ความร้อนอย่างต่อเนื่อง ถ้าพวกเขายังเป็นแบบนี้ต่อไป ต้องถูกย่างทั้งเป็นเป็นศพแห้ง ทั้งสามคนได้ดื่มน้ำลายสุดท้ายหมดแล้ว ในขณะนี้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทันใดนั้นแม็กก็คิดได้ห่อก้อนหินด้วยผ้าขนหนู วินาทีถัดมาก็ยื่นออกไปทางหน้าต่าง ต้องการบันไดขนาดใหญ่ที่ปิดกั้นประตูบานเปิด แต่หน้าต่างเล็กเกินไป ไม่สามารถมองเห็นสภาพภายนอกได้เลย ความพยายามที่ผู้ชายสามารถคลำหาด้วยการได้ยินเท่านั้น แค่ไม่นาน แขนเขาเปรี้ยวเพราะแรงไม่ได้ แต่บันไดไม้นั้นยังคงไม่ขยับเลย หลังจากนำผ้าขนหนูมาคืนแล้ว เจนน่าอยากไปทุบเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิบนผนังทันที ไม่คาดคิดกลับโดนเรนี่หยุดผู้หญิงเตือนเขา ถ้าสิ่งนี้พัง อุณหภูมิของเครื่องทำความร้อนมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงถึง เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส พวกเขาไม่สามารถเสี่ยงได้ ในทันที ทั้งสองก็ทะเลาะกันเรื่องนี้ อากาศที่สิ้นหวังเริ่มหนักขึ้น ในตอนนี้เอง ทันใดนั้นแม็กก็มองไปที่โคมไฟติดผนังบนผนัง วินาทีต่อมาเขาก็ถอดโคมไฟออก แล้วว่าลองลัดวงจรไฟติดผนังได้ เขารู้สึกว่าโคมไฟติดผนังและเครื่องทำความร้อนนี้อาจจะใช้เส้นสายเดียวกัน แค่ทำฟิวส์ขาดไม่แน่ว่าอาจจะตัดไฟทั้งบ้านได้ ด้านเตานั้นก็จะไม่เผา ผู้ชายก็ขอผ้าเช็ดตัวจากตัวจริงทันทีเจน่าพันมือตัวเอง เมื่อเห็นเขาบิดหลอดไฟก่อน แล้วก็กัดถังน้ำ วินาทีหน้าเขาเอาผ้าขนหนูช้อนไว้ เอาผ้าขนหนูมาปิดอีก แล้วพุ่งชนเสาไฟอย่างแรง ทันใดนั้น บ้านมันมืดไปหมดแต่ดูเหมือนว่าแม็กถูกไฟฟ้าช็อตตกกระแทกพื้นอย่างแรง หลังจากเกิดความเครียดอยู่พักใหญ่ ยังดีที่ผู้ชายไม่ได้มีเรื่องใหญ่ และตอนนี้เขาก็ตัดไฟได้สำเร็จจริงๆ ห้องซาวน่าก็หยุดทำงานเช่นกัน แต่ปัญหาคือพวกเขายังออกไปไม่ได้ และที่แย่กว่านั้น แม็กก็มีสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ลงเช่นกัน และในขณะนี้เพื่อนข้างนอกลืมพวกเขาสามคนไปนานแล้ว นอกจากจะไม่มีใครมาช่วยเหลือ และยังจุดพลุไฟข้างบ้าน แม้ว่าวิญญาณหูสุนัขเท่านั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากพวกเขาอย่างคลุมเครือ แต่เพื่อนๆถูกปกคลุมด้วยเสียงดอกไม้ไฟ ไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อพักร้อนกลายเป็นไลฟ์สดเพื่อนที่ถูกกล่าวหายังไม่น่าเชื่อถือเท่ากับสุนัขตัวหนึ่ง